วันนี้หนึ่งสามสาม วิ่งมาทางล่องอีกแล้วนะครับ ก็ช้าอยู่หกนาทีนะครับวันนี้หนึ่งสามสาม QSY ห้าสองสี่ห้านะฮะโอ้วันนี้พ่วงตู้แอร์มาสี่คันเลยนะฮะวันนี้ ผ่านปันแฮดไปแล้วนะครับ